กระมังตะเพียนกระมังตะเพียนอยู่นั่นแหละ มาดูครับ ยอดวันนี้จะเท่าไหร่ เดี๋ยว นี่ไงกระมังตะเพียน ไซส์จัมโบ้จัมโบ้เลยครับ ครับ วันนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว 4 โมงเย็นแล้ว ผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ จากกันไปด้วยคลิปสบายๆตาครับผม มีคนมาตกกันเยอะเลยตรงนี้ นี่ก็ที่หนึ่งครับ ก็ช่วงนี้ที่หนึ่ง ก็ประมาณสองที่ครับ สามที่ได้ เช้าผมลงมาจากทางนี้ ยอดเขาเนี่ย จอดไปข้างบนครับ นี่ครับผม ตรงนู้นก็มาครับ ตรงนู้นก็มาอยู่ รถเก๋งจอดไว้บนเนินนะ ก็ต้องขยายทางครับ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมก็ช่องปั๋งคุง Channel ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม สวัสดีครับ